Container Showcase รีวิว ตู้บ้าน Modular House แบบมีห้องน้ำภายใน รุ่นยอดนิยม ฟรีเครื่องปรับอากาศและค่าขนส่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ Modular House ที่เตรียมจัดส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ ความกว้างอยู่ที่ 3.00 เมตร ยาว 7.20 เมตร สูง 2.50 เมตร โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็ก wire flange นะครับ และเหล็ก zinc และเหล็กมอกและถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมของ TOA อย่างที่เห็นในภาพนะครับ โครงสร้างจะเป็นสีน้ำตาล ตัวตู้มีขาตั้งนะครับจำนวน 6 จุดนะครับ 6 มุมนะครับ 6 ชุดให้เรียบร้อยแล้วก็สูงอยู่ที่ 15 เซนครับ แล้วก็ตัวผนังนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ในส่วนของผนังและหลังคาของตัวตู้ก่อนครับ ผนังชุดนี้จะเป็นฉนวนสำเร็จรูป showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กด้านบน แผ่นเหล็กด้านล่าง และตรงกลางเป็นโฟม ซึ่งโฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของเขาคือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ โฟมเกรดเดียวกับห้อง clean room ห้องเย็น ห้องแช่อาหารเป็น food grade นะครับ คือเกรด A เรานำมาใช้เป็นในส่วนของผนังและหลังคาของตัวตู้ชุดนี้ หรือเรียกว่า Isowall ก็ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเข้าใจง่ายครับ ด้านหน้าครับที่เป็นด้าน 7.20 เมตร มีการตกแต่งนะครับ หลังจากมีฉนวนตัวแผ่น Isowall เสร็จ จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับ ลายไม้เป็นลายเสี้ยนซ้อนร่องตัว V นะครับ แล้วก็ทำสี แล้วก็จะมีตัวอยู่ตรงกลางอีกหนึ่งชุด แล้วก็ด้านหน้าที่เป็นด้านทางเข้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เหมือนกัน ส่วนตรงหน้าต่างครับ หน้าต่างจะเป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดขนาด 1 เมตรคูณ1เมตร10 แล้วก็มีตัวทำเป็นตัวลายไม้ตกแต่งเป็นกระสาดให้นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น จะมีให้ 2 ชุดนะครับสำหรับตัวหน้าต่างบานเลื่อนสลับ หลอดไฟครับเป็นโคมกิ่งด้านหน้ามีให้ 2 ชุด ประตูทางเข้าครับจะมีการตกแต่งลายไม้ทั้งด้านข้างและด้านบน แล้วก็มีหลอดไฟซ่อนสลับด้านบนอีก 1 ชุดครับ คือตรงนี้นะครับ นี่คือรายละเอียดด้านหน้าของตัวตู้7เมตร20 ใบนี้ ส่วนด้าน 3.00 เมตร จะมีกระจกบานฟิกด้านล่าง คือตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีบานเปิดบานกระทุ้งเปิดด้านบน มีให้ 2 ชุดนะครับ ซึ่งเหมือนกันครับ อยู่ด้าน 3.00 เมตร ตัวตู้ครับมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน 4 หู 4 มุม 4 ด้าน ตำแหน่งตรงนี้คือตำแหน่งของตัว power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสายกราวและแท่งกราวครับ ตอนนี้เราต่อ test ระบบไฟฟ้าอยู่ ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter ขนาด 18,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 ตัวนี้นะครับ ติดด้านหลังตู้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นด้าน7เมตร20 ที่เป็นด้านทึบของตัวตู้ทั้งหมดครับ และจะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้ว ในส่วนตรงนี้คือตู้ใบนี้มีห้องน้ำก็จะมีตัวให้แสงสว่างจากตัวผนังของตัวตู้ก็จะเป็นกระจกฝ้านะครับ ให้แสงอย่างเดียวมองภายในภายนอกไม่เห็นนะครับ ตัวนี้ นี่คือด้าน 7.00 เมตร ทางด้าน 7.20 เมตร ด้านหลังและด้าน 3.00 เมตร อีกหนึ่งฝั่งตรงนี้ จะเป็นตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 6 นิ้ว 1 ชุด ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกซึ่งท่านผู้ชมสามารถจำน้ำตรงนี้แล้วภายในตู้ใช้งานได้ทันที คือจำน้ำดีน้ำเสียทิ้งออกไปนะครับ ตรงนี้ นี่คือด้าน 3.00 เมตร นี่คือภาพรวมของตัวตู้ขนาดกว้าง 3.00 เมตร ยาว 7.20 เมตร สูง 2.50 เมตร Modular House รายละเอียดภายในครับ เปิดประตูเข้ามาครับเป็นบานสวิงนะครับตรงนี้ แล้วก็มีอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นจะมีบาน fix ซ้าย บาน fix ขวาให้ และตรงกลางเป็นบานประตูบานสวิง กรอบอลูมิเนียมเป็นสีขาว ผมมาเริ่มที่ภายในห้องก่อนครับ สวิตช์ทางเข้าครับเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นของฮาโก้เป็นสวิตช์เปิดปิดควบคุมทั้งพัดลมดูดอากาศและหลอดไฟครับ แล้วก็ที่ผมแจ้งไปครับคือหน้าต่างบานกระทุ้งมีให้ 2 ชุดนะครับ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter 18,000 BTU ตู้ควบคุมถูกต่อเข้าจาก power plug ภายนอกเมื่อสักครู่เข้ามาที่ตู้โหลดของ center พร้อม main circuit และ circuit ครับ แล้วก็มีปลั๊กคู่กาวครับมีให้ 4 ชุดนะครับ เป็นของฮาโก้เหมือนกันอยู่ตามทุกมุมนะครับของตัวตู้ มีปลั๊กคู่กาว 1 ชุดนะครับ แล้วก็ด้านไกล 1 ชุด แล้วก็ฝั่งด้านตรงนี้ 1 ชุด ก็หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนนี่มีตัวล็อกเรียบร้อยนะครับ ล็อกได้ เปิดได้นะครับ มีให้ 2 ชุดพร้อมมุ้งลวด หลอดไฟครับ เป็น LED ตัวโคมสี่เหลี่ยมสี warm white ภายในตู้นะครับ มีให้อยู่ 4 ห้องน้ำ2และด้านหน้าอีก1ครับพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วรุ่นใหม่ครับ ตัวนี้ พื้นครับเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลของ SCG และปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา 2 มิลพร้อมคิ้วบัวรอบตู้ครับ นี่กระเบื้องยางลายไม้นะฮะและนี่คิ้วบัวครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับ ตัวตู้ครับ เป็นรุ่นมีห้องน้ำภายในห้องน้ำขนาดกว้าง1.50 เมตรคูณ 3 เมตรครับ ประตูทางเข้าเป็นกระจกฝ้าครับลูกมีกุญแจล็อกได้ กระจกฝ้านี่คือภายในภายนอกมองไม่เห็นซึ่งกันและกันแต่ให้แสงสว่าง สวิตช์ปิดเปิดด้านหน้าครับ ทางเข้าห้องน้ำเป็นของฮาโก้ครับ ประตูห้องน้ำวันนี้ลูกค้าสเปคอยู่ตรงกลางตู้เลยนะครับปกติจะอยู่ฝั่งขวานะฮะสามารถสเปคได้ตำแหน่งประตูหน้าต่างครับ มาเปิดประตูให้ มาดูที่ระบบไฟฟ้ากันครับ ระบบไฟฟ้าเป็นหลอดโคมไฟนะครับสี warm white 2หลอดนะครับ เสร็จแล้วครับในห้องน้ำก่อนครับเมื่อกี้ที่เราเดินด้านหลังเป็นกระจกฝ้าตัวนี้ครับ เพื่อให้แสงสว่างครับตู้กระจกอาบน้ำครับพร้อมถาดรองอาบน้ำและเครื่องทำน้ำอุ่น shower ให้ครบครับ ที่วางสบู่ครับ ฟอร์เดนในถาดรองอาบน้ำมีให้แล้วก็ภายนอกมีให้2ชุดนะครับ อ่างล้างหน้าครับเป็นของโมย่าพร้อมเคาน์เตอร์ครับ กระจกเงาครับ แล้วก็จะเป็นตัว ปลั๊กกันน้ำครับตัวนี้แล้วก็จะเป็นสุขภัณฑ์ของ American Standard ฝักบัวชำระ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ พื้นครับเป็นกระเบื้องแกรนิโตสีขาว 30x30 ปูสูงขึ้น1แถวครับ นี่ฮะ ที่ภายในห้องน้ำเดี๋ยวผมลองปิดประตูให้ดูครับ 1.50 เมตรคูณ3 เมตรไม่อึดอัดนะครับอาบน้ำได้มีแบ่งโซนเปียกโซนแห้งระบบไฟฟ้ามีให้ครบเครื่องทำน้ำอุ่นแนะนำสำหรับหน้าหนาวครับเราแถมให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้เครื่องปรับอากาศพัดลมดูดอากาศกระจกเงาเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าสุขภัณฑ์ คอตโต้ครับมีให้ครบหมดแล้ว นี่คือรายละเอียดของตัวตู้ Modular House ครับของใบนี้ครับ สามารถแจ้งตำแหน่งปรับเปลี่ยนตำแหน่งประตูหน้าต่างได้สีสามารถเลือกได้สีลายไม้มีลายอ่อนลายเข้ม ให้ท่านผู้ชมเลือกได้ทั้งหมดครับ ตู้ใบนี้หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 0899995345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้บ้าน Modular House แบบมีห้องน้ำภายในฟรีเครื่องปรับอากาศและค่าขนส่งสวัสดีครับขอบคุณครับ